สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ ช่องครอบครัวตกลมครอบครัวช้างแล้วก็ช่องพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะคะ โอ้ ตอนนี้ก็ ช้างเราก็เตรียมตัวกันแล้วนะคะทุกเชือกนะคะ โน่นทีมงาน บ้านทาราชนะคะ บางคันก็วิ่งออกไปแล้วนะคะนี่ อันนี้คือเตรียมการที่จะ ไปตั้งขบวนนะคะ ไปตั้งขบวน เพราะว่าต้องไปตั้งขบวนอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอเลิงนกทานะคะ บ้านสีแก้วนะคะ แต่ละเชือกก็อาบน้ำนะคะ ขึ้นรถนะคะ ทีมบ้านทาราชนี่คือเขาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ทีม3พ่อลูกนะคะตอนนี้ อาบน้ำมาแล้วครับโอ้โหหล่อมาก คนหล่อก็จะประมาณนี้แหละครับจะช้ากว่าเพื่อนหน่อย เอา เฮ้ยอิ่มนะครับอิ่ม โอ้โห แบบไม่ต้องพับขาเลยนะ <laughs> มืออาชีพมากดูขาควานนี่เอ้าเอ้ย <laughs> ขาสั่น <laughs> ขาช้างระยะยาวขาควานนะแม่สั้นนิดเดียวอุ้ย ลมแรงนะคะลมแรงส่วนทองคำก็เรียบร้อยแล้วขึ้นรถตอนนี้เขาถนัดมากครับวิ่งขึ้นรถเลย นี่ก็จะเป็น โอ้ มืออาชีพมากครับแต่งตัวบนรถครับ <laughs> มันก็เรียกว่ามืออาชีพนะ แต่งตัวขนาดแต่งตัวควานยังแต่งบนรถเลยนะนนรถขับไปด้วยควานแต่งตัวไปด้วยนะครับ ชัยมงคลนะนี่ชัยมงคล แต่งตัวไปพร้อมเลยนะคะ โอ้น พี่ขวัญเรามาแล้วครับรีบแล้วพี่ขวัญเร็ว มาแล้วครับเอาก้าวยาวๆครับ ช้างเผือกของเรา พลายขวัญเมืองนะคะมาแล้ว เกือบจะถอดไปใส่ โหโชว์งามมาเลยครับ ช้างเผือกช้างเผือก เมื่อกี้ลีลาพี่แซมครับเรามาดูลีลาพี่ขวัญบ้างอ้าวขึ้นยังไง ปึ๊บ ปึ๊บ พับ พี่ขวัญนี่ต้องพับเท้านะคะดู พับขาส่วนพี่แซมนี่ไม่พับเลยนะคะ งานทำงานเป็นทีมนะคะ ของเราก็คือพร้อมแล้วถ้าสองเชือก โน่น ปาด แต่สามชาก็มีครับ เหลือแต่โอ้ยซุปตานะครับคันนี้ เหลือคันซุปตานะครับ พระเอกเขาก็อย่างนี้แหละออกโรงหลัง เนี่ย
ซุปมะเขือ
เหลือซุปมะเขือ บอบอก็ไปอาบน้ำอยู่ไหนตัวน้อยกว่าเขานะ
เหลือซุปตากับซุปมะเขือยังไม่มา
โอ้เหลือซุปตากับลูกมะเขือ เหลือบอบอกับพ่อเสกนะคะยังไม่มากับเขาเลยดูเชือกอื่นเข้าไปแล้วเข้าไปเส้นไหนลุงเส้นนู้นบ่ จำไม่ได้อะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> ไปมาครั้งเดียวเอง อ๋อทองคำไปแล้วค่ะ เริ่มไปทีละคันนะคะเดี๋ยว โอ้ซุปตากับซุปมะเขือนี่ อะไรจะมาถึงกับเขานะคะ น่าจะกำลังนอนอาบน้ำอยู่นู่นนู่นค่ะเห็นไหมรถจอดดูนะคะ อ้าว ไปสอนประจำการอยู่นู่นเลยบ่ทีนี้ <laughs>
เด็ดเด็ด
เออ
เด็ด
<laughs>
ตามชาเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไป ที่นู่นกันเลยนะคะ
เรียกเต็มเมื่อกี้อยู่ไหน
ฮะ
จะล้างเตะคนเพื่อน
เออบอบอนั่นไปอยู่ไหน
จะล้างเตะคนเพื่อน เริ่มต้นแต่ก่อนเพื่อนเลย
เออบอบอเราล้างก่อนเพื่อนนะแต่ว่ายังไม่มา
ทางนี้
อยู่ไหนบอบอ
เฮ้ยเพลงนะเขาเอาตัวก่อน
อ๋อ เออ แต่ว่ายังไม่เสร็จอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปที่ จุดที่เราจะไปแต่งตัวกันเลยนะคะตอนนี้เราก็ <coughs> เดินทางมาถึงจุดที่เราต้อง มาตั้งขบวนนะคะนี่ก็ทุกเชือกก็จะมา แต่งองค์ทรงเครื่องกันอยู่ที่นี่นะคะ โอ้หมวกเราอยู่ไหน นะคะ ส่วนบอบอกับพ่อเสกยังไม่มานะคะนี่เราก็ต้องเดินทางมาก่อนนะคะเพื่อจะมาแต่งตัวรอนะคะ นู่นด้านนู้นก็จะเป็น น้ำแตงกับ ภูผา คำมืนนะคะแล้วก็มงคลน้อย สาวคำมืนนะคะเชือกเดียวนะวันนี้ โน่นนะ ทุกเชือกก็จะมาแต่งตัว อ่ะเดี๋ยวเรา ลงไป ดูหนุ่มๆแล้วลงรถนะเมื่อกี้ก็ ขึ้นรถมาแล้วนะคะหนุ่มๆลงรถนะคะ ตอนนี้ก็ ไปดู ลงยังพี่แซม อ่ะ แซมลงโต๊ะลงโต๊ะ เป็นไหมเป็นไหม เออ โต๊ะน้อยโพด นี่ ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะพี่ขวัญว่างพี่ขวัญ จะลงโต๊ะแบบไหนลงไหม ถ้าเป็นพ่อเสกนี่งัดทิ้งนะคะนี่ พี่ขวัญลงอยู่ ฟึบโอ้มืออาชีพอยู่ครับฟึบ นี่เมื่อกี้พี่แซมนี่ลุ้นกันอยู่นะคะ ลงโต๊ะ โอ้ส่วนด้านนี้ ทองคำค่ะทองคำ ตอนนี้คือเชี่ยวชาญแล้วนะคะเชี่ยวชาญแล้ว กับการลงโต๊ะนะคะ โอ้ ลงมาแบบ ตดพร้อมเลยนะคะ ใช้พลังงานเยอะ โอ้แต่ละเชือก ลงหมดแล้วนะคะ อ่ะ ฮะ อยู่ขั้นนั้น ของที่ละ
ง่ายเป๊ะแต่ว่า
เอา ง่าเขาอะไรเนิร์ดนะดูชัยมงคลครับดูตัวนี้หนากว่าพี่แซมมากเลย
แต่เสียไว้โพดบัด
แต่แต่งตัวไว้โพดมาแล้วแต่งตัวมาบนรถนะครับตอนนี้ร้อนแล้ว
ก็เปล่าโพดได้เปล่าแล้วก็
แดดยามเช้ากับบรรยากาศดีดีเนาะ
เอาได้บัด
เมื่อเช้านี้บรรยากาศแบบว่าโอ้โห ไม่มีแดดนะคะลมเย็นสบายแต่พอถึงเวลาแห่ดูค่ะฟ้าเปิดเลย ตอนนี้ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องแต่งตัวก่อนนะคะ ของช้างเพราะว่าชุดอุปกรณ์ของเรา อยู่ในรถคุณปู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ นี่ แถวนี้ก็จะมีแต่ ป่าอ้อยทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ก่อนมันตรงนี้บ่ จำไม่ค่อยได้ <laughs> เพราะว่านานแล้วไม่เคยมา อ๋อโอ้โหวันนี้ก็จะมาในโทน แดงนะคะทั้งช้างแล้วก็ควานนะคะ โทนแดงโทนแดง ฮะ จอดไว้นั่นวันเนาะ
ไง
มาแล้วครับมาแล้วผู้ช่วยเราจอดโฮมไปยังไงไหม
มันบ่มีโฮมดอก
นั่นเด้ ครับผู้ช่วยของเราครับควานน้อยใช้ขี่ตัวไหน ขี่ตัวไหน ฮะ
คุณไปอยู่โฮมคุณไป
เอารถไปจอดโฮมก่อน
รถจอดใส่ข้างไหนคุณบอก
นั่นน่ะไปจอดหุ่นก่อน
ไปโฮมเอาบอกเน่ไปเนี่ย
นี่มานี่มานี่
นี่ไม่ต้องไป
แม่สิเอารถไปจอดโฮมมานี่
เอาไปจอดโฮมไปอยู่กับยายผ้า
มานี่มานี่
อยู่กับยายผ้าเด้อ
มานี่ มานี่นี่ รถจอดโฮมมันฮ้อน สูกับบ่ใส่หมวกมานำนี่ หมวกมีบ่หมวกนะ มีบ่มีคือบ่ใส่มา นี่หมวก รถหนุ่มเสกกำลัง วิ่งมาวิ่งตามมานะคะ ฮะ งัวอยู่ใสสร้าง สร้าง อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเราจะไปช่วยเขา นี่ก็จะได้ชมกันย้อนหลังนะคะบรรยากาศนะคะ โอ้เสียงรถพ่อเสกมาแล้วค่ะพ่อเสกกับบอบอมาแล้ว
มาหาปฏิสันอยู่หมองขึ้นสร้างเนี่ย
รถ
เพราะว่าเขาไปบ่ได้เลยเขาต้องพาไอ้ผ้าขี่รถ
แล้วผู้ใดสิเอารถมาเฮาสิติดต่อผู้ใดได้
ยายขอให้เนยมาเอาดอก ให้เนยมาหาประมันใกล้แกนน่ะ
พ่อเส กมาแล้ว กับบอบอนะคะ
เออให้มันมาหาไปแล้วอยู่หมองนี่หมองขึ้นสร้างเนี่ยมองทางผีไก่ทางขึ้นวัดผีเร็วๆ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยค่ะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ
ข้อยก็สิกลับอยู่
เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ